สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง IT Review Late นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง art toy อีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้กำลัง บ้า art toy นะครับ อันนี้ก็ไปกด มาจาก เว็บส้ม นะครับ ได้โค้ดส่วนลดมา ในราคาน่ารักน่ารักนะครับ วันนี้เราจะมา ไม่ใช่อ่ามอลลี่สเปซ นะครับรอบนี้มาใหม่ นะครับโดน น้องตกมาอีกแล้วนะครับ กับคอลเลกชันของคูโบไม่ไม่แน่ใจว่าเขาออกเสียงนี้ไหมนะครับ เป็นเหมือนเด็ก แนว bad bad หน่อย นะครับ ทีแรกก็ไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ดูไปดูมา เริ่มอ่าดูน่ารัก bad bad ดีนะครับเลย กดมาหนึ่งตัวไม่รู้ว่า เป็นยังไงเดี๋ยวเราไป แกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้สั่งมาจากแอปส้มนะครับ ใช้เวลาประมาณ น่าจะ อาทิตย์หนึ่ง นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ไม่นาน นะครับ โอ้นี่ไม่รู้ว่า ใครเป็นเจ้าของนะครับ แต่รู้สึกว่า เห็นแล้วมันดูกวนๆน่ารักดี แพ็คมาดีนะครับ ของ แข็งแข็งมาก นะครับ ถ้าไม่ขึ้นถ้าถ้าไม่ โดนเหยียบ ก็ไม่น่าจะบุบ โอ้แน่นมาก แพ็คมาดีนะครับ แกะเลย น่าจะมาจาก จีนนะผมว่า อันนี้จะซื้อ มอลลี่ มาสี่ตัว ได้แท้นะครับ เป็นแบบ แกะเช็คการ์ดไม่แกะซองนะ ผมก็ กดไปสี่ตัว ได้มาแล้ว แล้วก็ จนไปแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมา อ่าการ์ด เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ข้างใน อยู่ในกล่องหรือเปล่า เหมือนมอลลี่มอลลี่เห็นติดมาด้านนอก อืมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องอะไร ไม่รู้ว่าออกเสียงว่ายังไงนะครับ ผมยังไม่ไป ตามไปดูประวัติ คูโบหรือเปล่าคูโบสเปซ นะครับอืมเราก็จะเป็น ลาย เหมือนเด็ก แบดๆหน่อยควรหน่อยนะครับ อ่าข้างกล่อง น่าจะแท้นะครับสติกเกอร์คล้ายๆกัน Pop Mart ตัว P Pop Mart ตัว P ซ้อนกันสองตัว นะครับคล้ายๆของกล่องมอลลี่ อ่ะอันนี้กล่องแรก ของคูโบที่ผมซื้อมา นะเดี๋ยวเรามาดู กันก่อนเก็บรายละเอียดไว้ก่อน แท้ไม่แท้ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลาย ในคอลเลกชันนี้ นะครับ ที่เลี้ยงอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ใส่แว่นใส่ผ้ากันเปื้อน นะคุณควรดีแล้วก็ อ่าตัวนี้สเก็ต ก็คุณควรดี อ่าที่ได้มาก็คือ อ่าที่เลือกที่กดซื้อมาก็คือตัวนี้นะครับ มันมีนกเกาะด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เล็งไว้ก็ ตัวนี้ไม่รู้จะยังไง พยายามเลือกตัวที่ชอบที่สุด ไม่งั้น เดี๋ยวตามมาเป็นพรวนนะครับ โอเค อ่าฝากล่องเป็นแบบนี้นะครับ คนขายเขา แกะกล่องมาอย่างนี้ เลย ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาไม่ แกะให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย ผม กรีดเลยแล้วกัน นะครับ เขาน่าจะแกะ ตรงนี้เนาะเขาน่าจะแกะตรงนี้ คือ ประมาณว่า เอามีด หรืออะไรก็ได้คมๆแกะเข้าตรงนี้นะครับกาวมันก็จะหลุดออก มันก็จะเป็นกล่องที่สมบูรณ์ อันนี้มันปาดมาแล้ว โอเคเราไปดูในกล่องกัน ครับกล่องมีอะไรบ้าง นี่ ซึบ อันนี้ซอง นะครับ มา Pop Mart คือโบ ไม้ออกเสียงว่าคือโบไม้ อ่าก็จะมีลาย หน้าของน้องเป็นแบบนี้ นะครับ อืม แต่มันในถุงเหมือนจะเป็นตัวใหญ่ ผมมีคนมอลลี่ โอเค อ่ามีอะไรอีก ซองกันชื้น เหมือนกัน ไม่รู้ มันจะแท้ แล้วก็นี่เลยอ๋อ นี่นก นกที่อยู่บนมือ นะ อ่ามอลลี่มีปืน โบลายนี้มีนก โอเค ข้างใน กล่องไม่มีสกรีนเหมือน กล่องของมอลลี่ เวอร์ชันที่สอง แล้วก็มอลลี่เวอร์ชันที่สองจะมีสกรีนตัวหนังสือมีสกรีน อะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้มัน ดูมั่นใจว่าเป็นของแท้ แต่นี่กล่องก็สวยดีนะผมว่านี่ ลายบนกล่องก็สวยดี อืม กล่องไปโชว์ได้ กล่องจบไป อันนี้มีการ์ด นี่การ์ด แต่การ์ดนี่ข้างหลังลายการ์ดก็สวยดี การ์ดก็ ดูโล่งดีนะครับ Find Your Way นั่นมันจะเป็นชื่อลาย Find Your Way โอ ขออภัยด้วยบ้านผมอยู่ ในเมือง ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ดังไปหน่อย Find Your Way โอเค เดี๋ยวเรามา แกะซองกันเลย เราดูนะครับว่าจะมี ตัวที่สองที่สามตามมาไหม นี่คือการเปิด ซองคูโบ ตัวแรกของผม เฮ้ยทำไมมี เฮ้ยข้างใน มีห่อมาอีก ชั้นหนึ่งนะครับ นี่ มีห่อมาอีกชั้นหนึ่ง มันทำดีกว่าสเปซเอ่อมอลลี่สเปซ เฮ้ย นี่มีห่อมาอีกชั้นหนึ่ง มีอะไร ไม่รู้ว่าจุ่มจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมได้มา ในราคา สามร้อย บอกเลยแล้วกันสามร้อยอืม มีใส่ถุงมาให้ด้วย นี่ นี่มอลลี่สเปซไม่มีนะครับ โอ้ นี่ เฮ้ยน้ำหนัก น้ำหนักใช้ได้เลยนะผมว่า ดู ดูดีอะดูดีดูดี เฮ้ยดูดีนะครับ แต่หมวกนะการเก็บรายละเอียดของหมวก นะครับดู นะครับ อืม อืม ผมว่าเขาท่าอยู่นะ อ่าตรงมือนะครับอ่าหลังมือก็จะมี ที่ ให้นกเกาะ อันนี้กระเป๋า นี่มีสะพายเป้ด้วย อ่าดูเป้ดูเป้นี่ดูเป้นะครับ เฮ้ยใช้ได้ ไม่ใช่จะมีตัวที่สองที่สามตามมา โอ้โดนตกแล้ว เนี่ยจะมีตรงมือนิดนึงนะครับที่ ยังไม่ค่อย เนียนเท่าไหร่เอากล้องไม่โฟกัส ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นๆตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามอลลี่มันไม่มีผมก็เลย เออแต่สีสีสวยนะครับ อ่า โอเคไปข้างเท้า อืมก็จะมี โอเคแท้ไม่แท้ไม่รู้ผมรู้แค่ว่า ตัวโอคำว่า Pop Mart เป็น วงรีแบบนี้สำหรับ Molly Space ผม ตีว่าแท้ตัวนี้ก็น่าจะ แท้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่ง kubo Space นะครับ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวเราเอานก เอานกมาไว้ นี่นะครับ นก ตามลายก็จะเป็นอย่างนี้ไหม ดูก่อน ในลายก็จะเป็น แบบนี้ นะครับ แอบใส่ยากนิดหนึ่ง โอ้ ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยละเอียด หรือมือน้องก็ขยับไม่ได้ แขนขยับไม่ได้นะครับเหมือน Molly Space แขน fix ตายตัวขยับไม่ได้ ที่เสียบนกเข้ามือนะครับผม อืมไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ดูกับ รูตรงหลังมือ ค่อยโอเค ค่อนข้างจะเสียบยากอยู่นะ หรือผมเสียบไม่เป็นโอเคได้แล้ว โอเคโอเค อ่านี่ไงครับ จะเป็นแบบนี้อี เออน่ารักดีไหม เป็นเด็ก เป็นแบด เป็นแบด ใครชอบเป็นแบด กวนๆโอเค แนวเด็กเป็นแบดจะไปเดินป่า เป็นมิตร กับธรรมชาติ <laughs> ซะอย่างนั้น นะ นี่มี มันมีตุ้มหูด้วยเก็บรายละเอียดดี นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้เราก็พามา เปิด กล่องน้องคูโบ ตัวแรกใน Collection kubo Space นะครับของผม เราติดตามว่าจะมีตัวต่อๆไปไหมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องอีกครั้ง ในโอกาสถัดไปขอบคุณครับ